ผมพันตำรวจเอกพงศักดิ์วิริยะเกษม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่วง โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม Stronger Together นะครับเป็นโครงการที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ให้ทางสถานีตำรวจทุกสถานีเข้าไปอบรมเครือข่าย 50 คนต่อสถานี เพื่อ นำมาเป็นภาคีเครือข่ายในการเข้าไปช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ คือเรื่องของ ถนนชำรุดในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลแม่วงนะครับ เราได้รับปัญหาดังกล่าวเนี่ยมาจาก ท่านผู้ใหญ่พัชรนัทนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลแม่วง ท่านได้มาแจ้งให้ทราบว่า บริเวณที่ผ่านพื้นที่ของท่านเนี่ยนะครับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับชำรุดนะครับ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับ ประชาชนที่สัญจรไปมาเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เนื่องจากว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถนนแย่มากอย่างนี้เนาะ มันเป็นหลุมใหญ่ ก็มีเขาล้มกันแขนหักแขนอะไรกันไปนะลูก
แทบเซออกข้างถนนนะนักศึกษาครับคือแบบเขากลับมาจากโรงเรียนเงี้ยหลุมมันเยอะพอเขาชนชึบเขาก็เซออกข้างถนนอย่างเงี้ย
เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมาก อุบัติเหตุก็เกิดบ่อย แล้วก้อนหินก็กระเด็นเข้ามาในบ้านเนี่ยบางทีฝนตกนี่ก็ น้ำเนี่ยก็กระเด็น
ก็ปัญหาในเรื่องของถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยได้ดำเนินการแจ้งนะครับ เข้ามาทางผู้นำชุมชนก่อนนะครับ ก็ได้ประสานงานนะครับกับทางท่านผู้กำกับสภ.แม่วงนะครับ เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ ในเรื่องของถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ซึ่งทางผมเมื่อได้รับทราบปัญหาดังกล่าวแล้วเนี่ย ก็ได้นำปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะครับเข้าไปประชุมระดมความคิดเห็นในที่ประชุมก็เลยคิดว่าถนนดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่นะครับในความรับผิดชอบของอบต.แม่วงนะครับ เราก็เลยเข้าไปพบกับท่านนายกสำเริงนะครับ ท่านก็เลยแจ้งให้เราทราบว่า ถนนดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทนครสวรรค์ ซึ่งหลังจากที่ท่านบอกแล้วเนี่ยทางสจ.พิมุกแล้วก็ทางผมแล้วก็ชาวบ้านร่วมกันเบื้องต้นก็คือท่านสจ.ได้สนับสนุนหินคุกนะครับ มาดำเนินการกลบในหลุมดังกล่าวร่วมกับชาวบ้านนะครับ ทางอบต.แม่วงก็เลยได้ทำหนังสือมาฉบับหนึ่งนะครับเรียนไปถึงท่าน ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ ท่านสจ.พิมุกกับผมเนี่ยก็เลยนำหนังสือดังกล่าวเนี่ยเข้าไปยื่นและไปพบกับท่านผอ.แขวงทางหลวงชนบทนะครับ แจ้งปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าวนะครับ
หลังจากที่ได้รับการประสานข้อมูลครับจากท่านผู้กำกับ และก็ท่านสจเขต 2 ในเขตพื้นที่แม่วงครับ ทางแขวงทางหลวงชนบทไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ก็ได้ มอบหมาย หมวดบำรุงทางเข้าไปดำเนินการซ่อมหลุมบ่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้นก่อนครับโดยได้รับความร่วมมือจากทางท่านผู้กำกับและก็ท่านสจในพื้นที่ครับในการอำนวยการในการ ซ่อมปรับปรุงในเบื้องต้นครับผม
เมื่อทางแขวงทางหลวงชนบทท่านได้รับทราบเนี่ยนะครับท่านก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับมาดำเนินการนำยางมะตอยนะครับมากบในหลุมในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับให้ดีขึ้นนะครับโดยท่านก็บอกว่าจะพยายามผลักดันเข้าไปสู่งบประมาณปี 69 นะครับเพื่อ จะใส่งบประมาณมาดำเนินการแก้ไขให้นะครับ
และบอกข่าวดีกับทางพื้นที่ครับว่าทางแขวงทางหลวงชนบทนครสวรรค์ครับคาดว่าจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณงบพัฒนาจังหวัดปี 2568 ครับจะมาดำเนินการในช่วงดังกล่าวครับเป็นระยะทางประมาณ1กิโล200 เมตรเศษครับก็คิดว่าหลังจากที่เรามีการซ่อมสร้างและปรับปรุงผิวก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่สามารถใช้เส้นทางได้อย่างมีความสะดวกปลอดภัยครับผม
ในกรณีเรื่องของถนน ได้รับความเสียหายนะครับผิวการจราจรนั้นมีปัญหาที่ผ่านมาก็ได้รับการร้องขอ จากพี่น้องประชาชนว่าอยากจะให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาดำเนินการ ปรับปรุงถนนให้มีการสัญจรมาที่สะดวกทางสภ.แม่วงก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับอย่างเช่นทางหลวงชนบทก็ดีนะครับอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วงนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทางสภ.แม่วงได้ประสานงานกับทุกหน่วยงานนะฮะ ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับอำเภอโดยเฉพาะผมซึ่งนะครับเป็นตัวแทนก็ ชื่นชมนะครับว่าที่ผ่านมาประชาชนนะได้มีเสียงตอบรับมาว่า ดีขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความอุ่นใจในการเดินทางโดยเฉพาะเรื่องของการขนส่งสินค้าการเกษตรนั้นนะฮะเพราะเนื่องจากพี่น้องประชาชนจะต้องเดินทางตอนค่ำคืน นะฮะก็เลย ถึงได้มาขอแสดงความ ชื่นชมนะครับมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างแท้จริงขอบคุณครับ
ชาวบ้านเขาก็โอเคมากเลยวิ่งไปมานี่สะดวกแล้วไม่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ไม่ตกหลุมตกอะไรแล้วคือดีมากผมก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางหลวงชนบทที่เขามาช่วยทำช่วย ประสานต่อให้มันแล้วเสร็จนะครับ
อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่มาช่วยประสานงานทำให้ ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเขาก็มาช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
ในนามของผู้นำชุมชนนะครับก็คือพ่อบ้านของหมู่ที่2นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านผู้กำกับสภ.แม่วงรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับที่เข้ามาดำเนินการแก้ไขนะครับให้แล้วจนแล้วเสร็จนะครับก็สามารถสัญจรได้ตามปกตินะครับแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนด้วยนะครับในนามของผู้นำชุมชนก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทีมงานของสภ.แม่วงเป็นอย่างสูงครับ
ปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันไม่สามารถจบได้โดย ทางตำรวจนะหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ เราก็ได้มีการร่วมกันนะครับทั้ง ผู้นำในพื้นที่นะครับทางท่านที่ตำรวจนะครับทางนายกอบต.นะครับทางท่านสจ.ที่ช่วยเป็นปากเป็นเสียงผลักดันนะครับ ไปทางแขวงทางหลวงชนบทแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางแขวงทางหลวงชนบทนครสวรรค์นะครับได้ จัดเจ้าที่มาช่วยนะครับซึ่งหากไม่มีทุกภาคส่วนมาช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยความเดือดร้อนของประชาชนก็จะไม่รับการแก้ไขครับ ถนนเสร็จแล้ว เฮ้